คนก็จะปิดตัวนะครับโฆษกก็กลับบ้านครับกรรมการก็กลับบ้าน
ก็ก้อยให้ตัวถ่ายรูปก้อย แล้วตัวก็หายไป
มันเดินหายไปเลย
มานะครับพระคุณเจ้าท่านก็กลับวัดนะครับเออถ้าใครมีโอกาสก็มาฝากบุญทำบุญกันครับตามกำลังศรัทธา
ก้อยหันหลังมาเอ้า
ส่วนจุดครับผม อ๋อถ้ำพ่อปู่เดี๋ยวขาลงนะครับอ่าจุดบันไดนะฮะฝั่งนี้ซ้ายมือผ่านร้านค้านะครับผ่านร้านค้าสวัสดิการ อ่าจะเห็นป้าย
พอดีนะครับเวลาก็ยังอยู่แหละแต่ว่าเจ้าของมาแล้วก็ ให้เจ้าของเวลาต่อไปนะครับอาจารย์ชาลีศรีสอยดาวนะครับ
เห็นไม่ชัด
ทำหน้าที่
ชัดอยู่ แต่ว่ามันเห็นแบบ
ที่ทางออกบุญให้กับนักบุญนะครับ
ไม่เต็ม
วิดีโอเหรอ
ที่ได้เดินทางมาแสวงบุญกัน
อืม เรามายืนใกล้เลย
นะครับ ผมจักรพันธ์ ณ จันทบุรีก็จะได้
ไปเดินต่อ
นะครับยุติ นะครับเอวังไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
เหนื่อย
มีโชคมีชัยทั้งไปทั้งกลับมีโชคมีทรัพย์
เดินเลย
ทั้งกลับทั้งไปกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับมาเลยครับ ท่านนะครับบอกว่าจะทำบุญหลอดไฟกับโฆษกด้วย เข้ามาครับนะ ชื่อสำหรับทำบุญ ทำกี่หลอดก็ได้นะครับโฆษกไม่ระบุจำนวนหลอดไฟนะครับเพราะว่าเนี่ยปีต่อไปเราจะได้มีหลอดไฟไว้นะครับสำรองไว้ปรับเปลี่ยนนะครับเพิ่มแสงสว่างในยามค่ำคืน ทุกปีนะครับก่อนงานนมัสการรอยพระพุทธบาทปรากฏนะครับทางเจ้าหน้าที่กรรมการนะครับก็จะขึ้นมาสำรวจก่อนนะครับดูตรงไหนเนาะ ต้องปรับปรุงต้องซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุงนะครับ
บุญกุศลของเราจะได้สำเร็จ
นี่แหละส่วนหนึ่งนะครับหลอดไฟนะครับจะอยู่ใน
เมื่อเราได้กล่าวคำบูชานอบน้อม
ในนั้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางกลางคืนเนี่ยลองนึกภาพดูนะครับถ้าไม่มีไฟนะครับมืดตึ๊บ
ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป
เดินก็คงลำบากแล้วเราต้องย้อนออกไปอีกนะครับใช้หลอดไฟขอไปใช้ไฟฉายนะครับแล้วก็เดินขึ้นมานะครับต้องมีแสงไฟตลอดเส้นทางที่สะดวกนะครับทั้งจุดชมวิวห้องน้ำนะครับห้องสุขาหญิงชายนะครับมี แสงไฟเพียงพอนี่นั้นสบายใจนะครับแล้วก็นะครับใครยังใครยังไม่ได้ทำบุญนะครับมาทางซ้ายมือโฆษกนะฮะ
นู่น
นะทางซ้ายมือของโฆษกนะครับจุดกองบุญแล้วก็แผ่นทองนะครับที่ผมยืนนะครับตรงนี้เตรียมนะครับของสำคัญจะกับเพราะว่าเราจะต้องใช้นะครับตอนที่เราไปขอพรที่วังพระบาทนะครับเตรียมนะครับจะกับ นะใกล้ๆสว่างคนเยอะนะครับเนี่ยตอนนี้ท่านใดสะดวกแล้วมาเตรียมนะครับแผ่นทอง
โอ้โห
นะครับจุดที่สองกองบุญครับนะ นะครับแรกนู่นนะครับรั้วสแตนเลสนะครับตรงประตูรั้วนะจุดแรกทางนะครับเอ่อแล้วก็ท่านใดจะสแกนเงินนะ
เพิ่งจุดเก้าเองว่ะ
ทำบุญนะครับสแกนได้นะมีคิวอาร์โค้ดนะครับแต่เราสแกนเอาเงินสดไม่ได้นะแต่เราสแกนทำบุญได้อยู่
ไปจุดสิบสาม จุดสิบสามคือผ้าแดง
นะครับใครจะทำบุญก็เตรียมมานะครับใกล้อุโบสถ ท้ายสุดคุณ
โคตรเหนื่อย เริ่มมีเหงื่อแล้วนะ ไอ้หนู ไอ้หนูเหงื่อแตกแล้วไอ้หนู เดินขึ้นยากละ โอ้ยยังไม่ถึง ถึงเหรอยัง เพิ่งจุดสิบเอ็ดเอง
นะครับ ตรงนี้จุดสูงสุดยอดเขานะครับเรียกว่าลานพระอินทร์นะครับสิ่งที่ประเสริฐที่สุดอยู่ตรงกลางอยู่ในเจดีย์สีทองนะครับเป็นพระบรมสารีริกธาตุรับพวงมาลัยขวามือนะครับกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุซะก่อน ตรงนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่อดีตสมเด็จพระญาณสังวรอดีตพระสังฆราชนะครับประธานในวัดทุ่งตะอิน นะ นำมาประดิษฐานบนยอดเขาสูงสุดนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้นักบุญได้เข้ากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับนะ ให้สมกับความเหน็ดเหนื่อยที่เราเดินทางขึ้นมาทำบุญ ตรงนี้เป็นบารมีทางธรรมเดี๋ยวเรื่องการทำมาหากินบันไดเก้าขั้นนะครับข้างบนเป็นที่ประทับองค์องค์องค์ท้าวสักกะเทวราช
เราไปดู
เทวดาที่ปกปักรักษา
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดิ
ใครที่มาขอเรื่องการเรียนการงานการเรื่องขั้น
โอ้ยเราก็ไม่พับตาลายทางไปเราจะ
ที่เขาท้าวสักกะ
ยิงยาวเลยก็
ใครที่เจ็บป่วย
อืม
นอนราบเลยดิ
การ
น้ำบอกน้ำหยดลงหินหินบอกพอ แต่น้ำบอกไม่ น้ำบอกไม่ น้ำไม่มีแรงพอ ใช่ เฮ้ยแล้วที่นั่นแหละที่ที่ที่พูดพูดมา
ระวังลื่นนะระวัง
เขาเป็นไง เขาก็สงสัยแต่ก่อนก่อนหน้านี้ที่มาที่เขาเคยเล่าให้ฟังตอนที่เราไป ไปไหนนะ ประจวบอ่ะอืมอืม ที่เขาถามเขาถามว่าเพื่อนที่เขาไปด้วยกันน่ะเขาถามว่าเขาดูแลกันเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าไม่นะก็ดูแล ทุกคนเหมือนกันไม่มีที่เขาเขาเป็นคน เหมือนผู้ชายประณีตน่ะ ผู้ชายแบบว่า อืม
อืม
ละเอียดอะไรเวลาที่เขา
สัตว์เหนื่อยชิบหาย
อ่ะแล้วน้อมจิตน้อมใจและก็เปล่งวาจาตามอาตมาว่าอหังพันเต ปัญจธนคัง
ไม่เข้มข้นเราไม่นอน
อนันทเถรัง ปูเชมิ อิมินาบูชา วิปาเกนะ สัพพมังคลานิ เมโหตุข้าพเจ้าขอบูชา พระอนุเถระ ผู้เลิศในห้าสถาน
เนี่ยเหรอ
นะครับของพระศรีวลีนะครับดังนั้น
นี่เหรอพระแดง
ก่อนที่เราจะลอดประตูเข้ามาก็อยากจะเชิญชวนเจริญศรัทธานะครับประชาชนสาธุชนนั้นได้ก้มกราบกันสักนิดหนึ่ง
น้อง เดี๋ยวดูก่อนชัดเปล่า ไม่ค่อยชัดว่ะพี่อ๋อ
ก้มกราบกันสักนิดหนึ่งครับเพรา
ว่าพระคีรีนี้ถือว่าเป็น พระอริยสงฆ์ เป็น สิ่งที่ควรแก่การที่บรรดาท่านสาธุชนนั้นควรแก่การที่จะกราบสักการะกันเข้ามานะครับ เมื่อกลับไปแล้วก็คุณเข้ามาด้านในได้เลยนะครับจุดทางด้านหลังผมเนี่ยครับก็จะเป็นป้ายภูมิทิพย์สุดเขตแดนบุญถ้าท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพ
นี่ถึงแล้วเส้นชัย
ถ้าท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับอยู่ทางด้านหลังผมนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ประจำบนยอดเขาคิชฌกูฏโดยเฉพาะผ้าแดงแห่งนี้ครับท่านใดที่อยากจะ ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อยู่ทางด้านหลังผมเนี่ยครับ ป้ายเป็นป้ายไม้ตัวอักษรสีทองทางด้านบนนั้นมีพระพุทธปฏิมากรศิลปะแบบอินเดีย
ไหนวะ ไหนวะ อ๋อนั่นแหละ ข้างหลังข้างบน
เป็นศิลปะแบบอินเดียนะครับอยู่ทางด้านหลังผมเนี่ยนะครับขึ้นไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้เลยนะครับ
ผ้าแดง นู่นเราไปซื้อจากนู่น
ขอนำเรียนให้กับบรรดาท่านสาธุชนนะครับก่อนที่จะเข้ามาสู่ยัง สังฆสถานท่านใดถ้าหากว่าบรรดาท่านสาธุชนท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะเข้าห้องน้ำห้องสุขานะครับผมขอนำเรียนให้กับบรรดาท่านสาธุชนได้ทราบอย่างนี้นะครับไปเวียน เวียนลอดปากถนน
เขียนฝั่งนี้มีพยัญนะ
ก็เลยเป็นเรื่องยากนะครับก็เลยขอ อนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ครับตั้งใจ สาธุนี่คือตัวอย่างของการอธิษฐานจิตต่อหน้าองค์พระประจำวันเกิดของเรานะครับต่อจากนั้นท่านก็นำผ้าของเรานะครับไปผูกณจุดใดจุดหนึ่งตามความประสงค์ได้เลยภายในเขตสังฆสถานหลัก
ประกาศบอกกับใครๆว่า มาถึงเขาคิชฌกูฏเนาะ ครับแล้วเนื่องจากว่าวันนี้นะสายทานศรัทธานะนักบุญเดินทางกันมาเยอะนะฮะ นะยังไงก็อำนวยความสะดวกซึ่งกันและกัน เดินขึ้นก็ขอให้ชิดซ้ายนะเดินลงพระคุณพ่ออู้แล้วนี่เอากระเป๋าไป
ได้กดนะ
เออให้เขากด โอ้โห วิ่งแบบสไลเดอร์ โอ้โห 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 ตัวเขา อื้อฮือ ไหวอะ โอ้โฮ ตอนกลางคืนมองไม่เห็นไง <chuckles>
ไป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  ไป โดนลงลง
โอ้โฮ เบรกนี่เปลี่ยนทุกวัน <chuckles> โอ้โฮ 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 <chuckles> โอ้โฮ โอ้โฮ เกาะกลางเนิน โอ้โฮ <chuckles>
โอเค ขาอยู่ตรงนี้
มอบให้ไปเลยโยมอ่ะ ตันทองไหลมาเทมาสริการเรียกทรัพย์อ่ะ
รถรถรถ